เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม yulgang ในเซิร์ฟเวอร์โยกังเทพนะครับกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะครับใน S21 นะฮะเปิดวันที่ 20 เดือนตุลาคมนี้นะครับช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับต้อนรับกิจกรรมแชร์นะฮะแจก 3 ล้านตำลึงนะครับแล้วก็จะแจกฟรีสับปะรดนะฮะมูลค่า 1,000 point 30 ชิ้นเลยนะครับกิจกรรมลุ้นรับ 100 point ด้วยนะไฮไลท์ผมว่าน่าจะอยู่ที่สับปะรดแหละทุกคนแจก 30 ชิ้นนะครับเอาไปแลกไอเทมอัปเกรดตัวละครมูลค่า 1,000 point เลยละกันนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เป็น patch ใหม่นะอัปเกรดทั้งหมดอาชีพ 9 อาชีพครับอาชีพอัปเกรดใหม่นะฮะก็จะมีนักมวยนะครับแล้วก็นักพิณนะฮะ เป็นอาชีพที่เราไม่ได้เข้าไปรีวิวอีกแล้วนะครับอาชีพอัปเกรดพื้นฐานก็จะมีนักดาบนะครับมีมือกระบี่มือทวนมือธนูหมอนักฆ่า assassin นะครับแล้วก็นักสาบรวมด้วยนักพิณแล้วก็นักมวยจะรวมทั้งหมด 9 อาชีพ patch ใหม่นะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้ามาลุยใน yulgang เทพครับว่ามีรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ยังไงกันบ้างครับอาชีพที่จะเลือกเข้าไปรีวิวในเกมครับวันนี้เลือกเล่นเป็นนักสาบครับมาขอเลือกเล่นเป็นสายแบบ เสกเวทมนต์กันซะหน่อยหนึ่งนะทุกคนครับส่วนเพศที่เลือกเล่นนะฮะเป็นเพศหญิงครับชื่อทางระบบตั้งให้ครับโรโซงอแงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปลุยในตัวเด้งเข้ามาสู่หน้าตัวเกมครับเจอแผนที่หิมะนะครับต้อนรับฤดูหนาวในปีนี้เลยนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนฮะฤดูหนาวปีนี้นะครับแหมน่าจะหนาวน่าดูนะยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนั่นเองนะครับมาครับผมโอ้โห มีไฟเต็มแล้วทุกคนกับ NPC น่ารักน่ารักเอกลักษณ์ในเกม yulgang ครับสอนเราเล่นแบบใกล้ชิดนะฮะคนที่เริ่มเล่นใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะเข้าใจไม่ได้ยากแน่นอนครับของจะแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวครับนี่มีหยกซีคุณครับผมตัวนี้จะแจกมาฟรีจำนวน 10 ชิ้นครับไอเทมสำคัญในการอัปเกรดตัวละครเริ่มต้นนะฮะแล้วก็มีของอัปเกรดหลายๆฟังก์ชันครับบวกด้วยของแฟชั่นต่างๆครับผ้าคลุมนะคะอาวุธหุ้มหรือว่าชุดอาวุธแฟชั่นก็จะแจกมาให้เราฟรีนะครับสามารถเปิดใช้งานได้เลยนะฮะจะแจกมาฟรีดูที่ choice ผ้าคลุมได้เลยนะครับเปิดได้เลยฮะนี่แล้วก็สามารถสวมใส่ได้เลยครับ ยังแจ่มนะครับส่วนผ้าคลุมเนี่ยหรือว่าเรียกเป็นอาวุธครับนี่เป็นอาวุธหุ้มเนาะไม่ใช่ผ้าคลุมครับเปิดใช้งานได้เลยนะฮะจะแจกมาฟรีครับของแฟชั่น2ชิ้นนะยังไม่หมดครับแจกเป็นพวกพาหะนะครับขับเคลื่อนนะฮะตัวนี้ไว้สำหรับขี่นะครับทำ quest ต่างๆนะฮะก็ทำให้เราทำ quest ได้เร็วขึ้นนะครับตัวนี้จะแจกฟรีนะครับโจมตีอยู่ที่24นะแล้วก็ป้องกัน14นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ 200 ใน yulgang เทพเขาก็จัดให้เต็มระบบนั่นเองนะครับมีสัตว์เลี้ยงแจกมาด้วยนะฮะราเห็ด3ชั้นนะครับตัวนี้ก็จะแจกมาฟรีเช่นกันนั่นเองนะครับที่สำคัญเขาบอกว่าเซิร์ฟนี้มีกิจกรรมเยอะมากนะครับจัดกันแบบทุกสัปดาห์เลยทีเดียวสะสมไอเทมแรกต่างๆกิจกรรมแรกเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาเยอะแยะมากมายเป็นเซิร์ฟที่เก็บเวลค่อนข้างไวด้วยกิจกรรมสงครามฝ่ายลงต่างๆเนี่ยลงได้10 ครั้งต่อวันของ drop monster นะครับ drop เป็นตำลึงผูกมัดนะฮะ drop ทุก monster เลยนั่นเองนะครับจะลองตีดูโอ้โหไวจริงๆด้วย เฮ้ยโคตรไวอ่ะ ตีแป๊บเดียวร่วงไปแบบเลเวล8แล้วนะทุกคนเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเลเวล8แล้วเดี๋ยวพักก่อนนะเดี๋ยวเรามารีวิวโบนัสนะครับโบนัสในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม choice แรกนะฮะใน choice ลงชื่อครับรับของเป็นไอเทมตามวันนะครับสูงสุดก็จะได้รับเป็นตัวนี้ครับพลังอุปกรณ์นะฮะสิ่งสำคัญในการอัพเลเวลอุปกรณ์นะครับต่อไปเป็นกิจกรรมรางวัลยืนออนไลน์จะได้รับเป็นดอกกุหลาบนะครับยืนออนไลน์ครบ120 นาทีนะฮะ EN ฟรีทุกวันก็แจกเสริมเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นไอเทมสำคัญในการลง dungeon ต่างๆนะครับก็แจก3เวลานะในช่วงเวลา 8 โมงเที่ยง 6 โมงเย็นนะครับกิจกรรมโปรโมชั่นเติมเงินครั้งแรกนะครับได้รับเป็นฉายาไทยแลนด์ฮะเป็นหยก C คูณ XP คูณนะครับเป็นมุกราตีไอเทมอัปเกรดหลายๆฟังก์ชันนะครับกิจกรรมสุ่มก็มีด้วยนะฮะกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นนะครับ level up รับไปเลยก็จะแจกมาเช่นกันนะครับตัวนี้แจกของรางวัลสูงสุดเลเวล66ครับได้รับเป็นของเยอะแยะมากมายนะครับแต่เลเวล10เนี่ยแจกเป็นตำลึง 10,000 นะฮะตัวนี้ ได้รับไม่ยากนะครับเลเวล10นี่สบายแบบ easy easy เลยนะครับเทศกาล login 7 วันนะครับหรือว่า login นะครับ7 วันนะทุกคนได้รับเป็นพวกหยกซีคุณของอัปเกรดนะครับวันที่ 7 เนี่ยได้รับไอเทมดวงดาวนะไอเทมนี้สามารถนำไปแลกของได้เยอะเลยนะครับแลกเป็นพวกสัตว์เลี้ยงก็มีด้วยนะครับเนี่ยฮะอัปเกรดใหม่ๆสวยหล่อเท่นะครับแลกของเทพๆครับ ของ rare ในนี่ไงไอเทมดาวมาแลกได้นะครับแลกของ drop หันษาครับกิจกรรมที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะทุกคนเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมแลกเปลี่ยนไอเทมครับที่ไม่ได้ใช้อยากจะไปแลกเป็นไอเทมอื่นก็ได้นะฮะแลกจุติอาวุธเทพนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะฮะสวยหล่อเท่นะครับแลกรองเท้านะครับหรือว่าเป็นพวกอุปกรณ์เนาะสูงสุดขั้น 120 อัปเกรดมาใหม่เลยนั่นเองนะครับในโยกังเทพนะมีแลกรองเท้านะครับมีแลกเกราะนะมีแลกข้อมือนะครับแจกของมูลค่า 1,000 point นั่นคือสับปะรดกิจกรรมแชร์ใครไม่อยากจะพลาดกิจกรรมนี้สามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมแชร์ได้เลยนะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีเวนท์ที่โคตรคุ้มนะฮะของที่แลกมาเนี่ยมูลค่าเทียบเท่า 1,000 point ได้เลยนั่นเองนะครับกิจกรรมต่อมาครับแปลงโฉมพาหะครับทุกคนสามารถแปลงร่างได้นะฮะเป็นตัวละครตามนี้เลยแลกไปแปลงร่างได้นะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าเล่นในเกม yulgang นะแลกท้าไม่ตายก็มีด้วยนะครับแลกรับรองเท้าเลเวล102นะครับแลก skin จิตอาวุธครับแลกชุดแฟชั่นนะครับแลกเป็นพวกเศษอาวุธอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับแลกพวกยานพาหะอัปเกรดใหม่ซึบะตัวร้ายครับ แล้วก็เป็นพวกผีเสื้อหลากสีนะนี่ครับเป็นหนึ่งตัวเป็นเทพนะครับไปเจอนะฮะ <laughs> แลกของทำอุปกรณ์นะครับก็มีด้วยหรือว่าจะเป็นแลกด้วยตำลึงนะฮะแลกโปรไฟล์ก็มีแลกรับแหวนนะครับเลเวล96นะครับแลกสร้อยคอเลเวล98ก็มีด้วยนะครับแลกของทำอาวุธรับฟังก์ชันอัปเกรดใหม่นะล่างสุดก็จะเป็นช่องสำหรับกรอก gift code กิจกรรมต่างๆนะครับเขามีโค้ดเริ่มต้นให้ด้วยนั่นเองทุกคนฮะสามารถไปติดตามได้ข้างล่าง description นะครับลิงก์ดาวน์โหลดแฟนเพจตัวเกมนะกิจกรรม top up เติมเงินนะครับมีอันแรกคือบัตรเลือดเดือดครับตัวนี้คุ้มมากเติมพิเศษ69 บาทนะแล้วก็จะมีบัตรเดือนตัวนี้เรารีวิวไปแล้วนะเติมเงินครั้งแรกนะครับบัตรเดือนยังไม่ได้รีวิวเนี่ยบัตรเดือนได้รับทองแท่งนะครับทุกคนเป็นไอเทมที่สำคัญนะฮะแล้วก็เติมเงินครั้งแรกตัวนี้เรารีวิวไปแล้วนะครับเติมเงินสะสมครับส่วนใหญ่แล้วนะเกม yulgang เท่าที่ผมสังเกตนะทุกคนเป็นของแลกซะส่วนใหญ่เลยเป็นของแลกแร่ๆนะ ในกิจกรรมเติมเงินสะสมครับแล้วก็เติมเงินทุกวันนะฮะได้รับไอเทมประมาณนี้เลยนะครับของแรกนะซะส่วนใหญ่ทุกคนดูได้ข้างล่างนี่นะ นี่ครับ สูงสุดนะครับ6วันต่อเนื่องนะฮะก็น่าจะมีประมาณนี้รายละเอียดนะครับกิจกรรมต่างๆที่สำคัญนะครับผมอยากจะทำ quest ให้ถึงเลเวล10ลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเซิร์ฟ yulgang เทพการันตีว่าเวลไวมากๆเลยนะครับทำ quest กันก่อนนะไอพาหารถเครื่องไม้เนี่ยมันก็จะพาเราวิ่งทำ quest ได้เร็วขึ้นนะทุกคนเนี่ยฮะเห็นไหม อย่างเร็วอ่ะอันนี้ภารกิจอะไรเก็บสมุนไพรเหรอ อ๋อเก็บสมุนไพรนะครับเซิร์ฟนี้เล่นลื่นนะครับทุกคนเล่นได้แบบสบายๆ easy easy นะใครที่เป็นคอเกม yulgang ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แบบตอบโจทย์พอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะมาตี monster ดู เลเวล10ไม่ยากนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์แนวนี้ตอนนี้ผมปลดล็อก skill มาประมาณ4 skill แล้ว combo skill ของผมก็น่าจะสามารถใช้ได้ดีขึ้นเดี๋ยวผมจะลอง combo skill ให้ดูนะทุกคนปึ๊บ buff ก่อนนะโอ้โห นั่นคือเสน่ห์ของอาชีพนะครับนักสาบนะทุกคน การวาดพู่กันแล้วก็ปล่อย skill เวทออกไปจากพู่กันนะฮะทำลายศัตรูเยอะแยะมากมายนะครับเปิดแล้วนะครับผมแป๊บเดียวนะเนี่ยเลเวล10นะครับของ drop มอนนะเป็นตำลึงแบบล็อกนะครับเด้งเข้ามาแบบนี้ตอนนี้ผมได้ประมาณ139แล้วนะครับฟาร์มก็ใช้เวลาไม่นานมากนะฮะเมื่อกี้ผมกินฟังก์ชันแปลงร่างไปเรียบร้อยนะครับน่าจะเป็นฟังก์ชันที่แบบตอนโมโหเราจะสามารถใช้ความโกรธนั้นแปลงร่างเป็นสายโหดได้นั่นเองนะครับน่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ yulgang เทพนะครับเกมเก็บเวลที่น่าเล่นนะฮะลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปเช่นเดิมคลิปรีวิวประจำสัปดาห์นะครับท้ายคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในchannel ผมด้วยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ